สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็ งานเข้าอีกแล้วครับ เออ รถเกี่ยวจมครับ ล้อหน้าลงก็ น่าจะเป็นลมเป็นอะไรสักอย่างนะครับ ถอยยังไงก็ไม่ขึ้นแล้วครับ ดิ้นยังไงไม่ได้แล้ว ตอนนี้แมคโครมาแล้ว เอาแมคโครมาลากแล้วครับ ทีมงานเจ้าเดิม นี่ครับ เออ พี่น้อง ครั้งที่เท่าไหร่แล้วนี่ เจอหน้าหน่อย เดี๋ยวใช้แมคโครมาลากครับ ดูสภาพก็ไม่ไม่ไม่หนักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า ใช้แมคโครลาก นี่ครับ เอามาฝากเพื่อนๆครับ เวลาขับรถนี่ต้องระมัดระวังครับ ถ้ารู้ว่า เส้นทางเสี่ยงๆแล้วนี่ลอกครับแถวนี้ นี่ลอกคลองลอกอะไร เป็นหลุมหมดแหละ เพียงแต่ว่าไม่มากแต่ว่า ไม่รู้จะใช้อะไรลากครับใช้คนลากก็ไม่ได้ ก็ต้องใช้แมคโครนี่แหละ เดี๋ยวไปดูแมคโครลงกันยังไงนะครับ ยอมรับว่าเหนื่อยครับ ฤดูกาลปีนี้ดีทั้งลมทั้งเลนทั้งจมครับ เหนื่อย แต่ก็ต้องสู้ครับผมเอาเดี๋ยวไปดูแมคโครครับ เอาตอนนี้แมคโครก็มาแล้วครับ ล็อกเลยล็อกเลยเหล็กเสียบล็อกเลย เอ้ยมาร์คทำยังไงให้จมวะ
โน สวัสดีครับ
ไอ้ห่าดิ <laughs> โอ้ตายตาย
มันเป็นหลุมครับเลยจม
เดี๋ยวเอาแมคโครมาครับ เหยียบเบรกด้วยเหยียบเบรกด้วย เอาจมก็ต้องลากกันครับ จมแล้วนั่งดูก็ไม่ได้ เหยียบเบรกด้วยล้อไม่ล็อกด้วยมันจะถลายลงนั่นน่ะ เฮ้ยอย่าเบรกไว้ด้วยเลย ไอ้ไม่ล็อกไว้ไอ้ไม่อย่าเบรกอีกเว้ยเฮ้ยพวกนี้ ดึงกันน่าจะครั้งที่สี่แล้วครับ ฤดูการเกี่ยวข้าวปีนี้ นี่ขนาดมาได้ครึ่งทางนะครับ มากันได้ครึ่งทางแต่ว่า โอ้ยมีแต่ลมครับ รถแมคโครก็คุณปูแล้ว มีไว้ใช้ดึงแต่ของตัวเองครับ มาเกี่ยวแค่สามไร่สี่ไร่แต่ต้องเอาแมคโครมาลากเนี่ย ไม่คุ้มครับ ได้ไหม เอาได้อยู่ได้อยู่ ต้องลากครับ โอ้ลั่นเลยเว้ย โอ้ยสายสาย ดูเส้นทางก่อนว่า จะลงไปได้หรือเปล่าครับเพราะว่ากลัวแมคโครจมเหมือนกัน อ๋อไปได้ไปได้แข็งอยู่แข็งอยู่ ถ้าแมคโครจมเนี่ยเป็นเรื่องเลยครับ เดี๋ยวต้องให้แมคโครดึงตรงครับ เพราะว่าดูสภาพแล้วนี่ อาการไม่ค่อยมากเท่าไหร่ เพราะว่าไม่ได้ดิ้น ใช้สลิงสามสิบเมตรครับ เอาสลิงยาวๆเลย มาร์คมาร์ค เองไปอยู่นั่นเราค่อยบอกรถเกี่ยวฝั่งคนหนึ่งไป ถ้าจะขึ้นแล้วค่อยๆบอกกัน เอาสลิงยาวไว้แหละดึง เฮ้ยอย่าไปยืนในหน้าสลิงเด้อ เดี๋ยวสลิงมันดีดเข้าตัว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว งานเข้าอีกแล้วครับ ออนิวโปรของเรา เข้าช่องนิดหน่อยครับ เอาไงป๋า <laughs> โอ้นึกว่าเลิกนึกว่ากลับบ้านแล้ว เอาได้จานชิดเอาเอาเดิง เดิง พอพอพอ พอพอพอ พอพอ โอเคดึงนิดเดียว ดึงนิดเดียวครับ ขึ้นแล้ว โชคดีที่เรามีสลิงของตัวเองครับ ยาวหน่อย แม่ มาดูคนขับแมคโครหน่อย อาจารย์ชิดอาจารย์ชิด ทำไมทำไมหมูแท้ฮะทำไมหมูอย่างไรวะเนี่ย
อ๋อกินหมูเลยอ่ะ
<laughs> กินหมูเลย
นิดเดียวก็เอา
เออโอ้ย ฟาดไปแล้วห้าพัน
ทำไมมัน
โอ้
มันติดแต่ตอนเย็นล่ะ
ฮะ
ทำไมมันมาติดแต่ตอนเย็นแท้
<laughs> เออ แม่
เส้น
ไอตัวนั้นเหมือนมันมันลอก
เส้นเส้นหรือยัง
ฮะ
เส้นหรือยัง
ยังไม่เส้นดีนะเนี่ย
ครับต้องเส้นต้องเส้น
ยังไม่เส้น
แรงแล้วแรง
เอายังไงก็ ขอบคุณทีมงาน อาจารย์ชิดด้วยครับโอ้ยโกเบโก้ เฮ้ยมาหรือสลิงบาท อ่ะทีนี้ก็จวดจ้าดกันต่อครับ ดูจากสภาพรถแล้วก็ โอ้ย พอสมควรครับทุลักทุเล
เดี๋ยวแถวนี้เหลืออีกเยอะไหม
ฮะ
แถวนี้เหลืออีกเยอะไหม
หมดแล้วเหลือตรงนั้น เหลือแต่นู้นแหละ
งั้นจอดรถไว้นี่ก่อนเนาะ
เออ <laughs> จอดไว้ก่อน เอาจอดฝั่งตะเกาไหม เอาจอดฝั่งนู้นเปล่า อ้าวเกี่ยวต่อแล้วครับ โอ้ย สามไร่ สามไร่พันห้าจ้างแมคโครมาห้าพัน <laughs> คุ้มไหมพี่น้อง นี่แหละครับชีวิต ห้าโมงแล้วครับ จอดไหนอ่ะจอดนู่นบ่ฝั่งนู่นบ่ อ่ะ โอ้โหมีแต่แปลงเสี่ยงๆเลยครับ เดี๋ยวมาดู แล้วตรงนี้ล่ะ ตรงนี้ล่ะ ให้แมคโครเขากลาย slope หน่อยไหม ลงนี่เหรอ
ลงได้อยู่มันลงอย่างเงี้ยแต่ไม่รู้ว่ามันจะจมหรือไม่จมแค่นั้นแหละ
อ่ะ แมคโครครับโคเบโก้ พระเอกของงานครับวันนี้ แป๊บเดียวครับ ไหวไหมเนี่ย โอ้ เอฟ ซี ครับ หลายคนเลยไหมมาดู โอ้ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี เดี๋ยวมาดูครับว่า <laughs> จะคุ้มค่า ลากแมคโครมาดึงรถเกี่ยวหรือเปล่านะ เออ เดี๋ยวมาดูครับ เดี๋ยวมาดูมาดูข้าว <laughs> ตาย อ่ะ ข้าวสวยอยู่ ครับ ทำไว้ได้ครับ ปีนี้นี่เจอฝนหนักครับเลยต้อง ต้องรับให้ได้กับสภาพ ข้าวนาลมครับ พอเปล่าล้นเปล่า เฮ้ยเฮ้ย โอ้ได้เยอะอยู่นะ ให้หลายอยู่หลายอยู่
เอาเอาแยงมันมาเปล่า
ติ๊กแก๊กติ๊กแก๊ก
แยงมาน่ะ
อ่ะเดี๋ยวมาลงนามุมสุดท้ายครับ ทุกฝ่ายก็กลัวจม ทุกแปลงนาอันตรายหมดครับ ต้องระมัดระวัง ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ก็เรียบร้อยด้วยดีครับผม ปฏิบัติการ ลากรถเกี่ยวจากลมครับ อ่ะสุดท้ายท้ายสุดแล้วก็ฝากฝากทีมงานของเราไว้ด้วยครับ ก็กด ติดตาม กันที่ช่อง YouTube กันด้วยครับเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์วัยรุ่นสร้างฝันครับ ขอให้ทุกท่าน มันๆรวยๆทุกคนนะครับขอบคุณมากครับ